ได้เลยครับ นี่ฮะอเล่คุซิน <laughs> ปรบมือ ถ้าพร้อมแล้วนะครับตากล้องครับ ยิงล้างกันสดๆตรงนี้แหละให้ได้เห็นบรรยากาศไปเลยเดี๋ยวจะมีภาพการทำอยู่ที่จอทางซ้ายและทางขวานะครับถ้าเกิดว่ามีการไปบังใครอะไรยังไงยกมือบอกกันได้นะครับผมจะหลบให้เต็มที่เลยโอเคเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน เมนูของเชฟไมค์ขอมาสัมภาษณ์ก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับของคุณคือรอย่อกระทงทอง มันจะเป็นเมนูลักษณะไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตถือไมค์ให้คุณแล้วกันนะ
มันจะเป็นเมนูที่เหมาะกับแมนสวงครับ จะมีความเป็นไทยใส่ลงไปในนั้นตั้งแต่ชื่อแล้วไงกระทงทอง
รอย่อกระทงทอง
ปกติกระทงจะเอาไว้ให้อะไรนะเจ้าแม่คงคาใช่ไหมครับ
ใช่ขอเข้ามาเจ้าแม่พระแม่คงคา
พระแม่คงคาแต่วันนี้อาจจะทำกระทงทองให้แม่ทูนหัวแทนครับ
โอ้โห แทบจะแป๊บนึงนะแทบจะเอาไม้ออกไม่ทันเมื่อกี้ แหมโกโกโกเค เย้ เอาอีกเอาอีกทีนี้มาฝั่งของเชฟอาโปกันบ้างเมนูคุณชื่อ Bake for You
ใช่ครับนี่เขาตัดขนมปังไปรูปหัวใจเรียกว่าวันนี้เราจะส่งความรักถึงทุกๆคน เงียบกริบ
แป๊บนึง ฟินนะถ้าฟินส่งเสียงหน่อย โอ้ดูมีความสุขกันเหลือเกินนะทุกคนโอเคนะฮะขอให้คุณสองคนโฟกัสกับการทำเมนูรอยกระทงทองและ Bake for You ได้เลยระหว่างนี้พี่อยากจะแวะมาสัมภาษณ์เรื่อยๆนะครับผม ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการ สัมภาษณ์คนทางด้านหน้ากับเรา อะไร ข้างแป๊บนึงนะแถวหน้าบอกผมว่าพี่วี อร่อยมาก เธอ ทานตรงไหน ทานทิปนะฮะโอเค เฮ้ยพอคุณสองคนใส่ถุงมือแล้วมันก็เท่ดีเหมือนกันนะ มันดูเกรี้ยวกราดดีเหมือนกันนะ เอ้ยคุณลองดีดถุงมือนี่ผมเหมือนว่าผมเห็นในหนังเทหนังหมอ
ถ้าอยากได้ยินใกล้ๆก็เข้ามานะครับ
เดี๋ยว โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอโปทางนู้นก็ทำท่าเทพคุณหมอดีดยางเอ้ยดูโอ้ยขอโทษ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 ผมขอโทษขอโทษดีดถุงมือยางขอโทษครับขอโทษจริงๆไม่ตั้งใจอ่ะคุณทำบ้างดิคุณทำบ้างดิเท่ๆอ่ะ
ผมกลัวว่าผมจะทำแล้วน่ารักนะสิ
เย้ มันจะเฮ้ยผมแรงกว่านี้กล้าวใจหน่อยมาเพื่อน โอ้โหสุดยอด ตอนนี้นะครับมีขออนุญาตรายงานนะครับเชฟไมค์ของเราเนี่ยได้เริ่มต้นทำกระทงรอยกระทงทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับองค์ประกอบที่มีในจานเนี่ยเราเห็นมีปูอัดนะครับ <laughs> ไม่มีนะไม่มีอะไรกดดันคุณทั้งคู่ทั้งนั้นนะฮะตอนนี้มีแค่วีเท่านั้นแหละที่มันกดดันคุณทั้งคู่ <laughs> อันนี้คุณกำลังลงซอส หวานหวานเป็นแบบ
ผมกำลังลงบัตเตอร์สกอตที่เป็น สูตรลับเฉพาะของฟาร์มเฮาส์
อาหาร
แล้วอันนี้คือใบเตยนี
เอา
่
เป็นใบเตยสังขยาสูตรลับเฉพาะของฟาร์มเฮาส์นะครับ
ใช่ จะได้เข้ากับสไบที่ทุกคนใส่มาวันนี้
อย่าทำเปื้อนนะเดี๋ยวถ้าได้กินแล้วอย่าทำเปื้อนนะ <laughs> ด้านล่างครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหน้าตาของเชฟของเราวันนี้ไม่ใช่หน้าตาอาหารนะหน้าตาเชฟเป็นยังไงบ้างฮะ ทำให้ทุกคนพอจะมีความสุขวันนี้ได้ไหมฮะ ฝันที่เป็นจริงไหมฮะ นะฮะวันนี้เดี๋ยวจะมีผู้โชคดีขึ้นมาได้ชิมกันนะครับ สำหรับเมนูทั้ง2เมนูนี้ซึ่ง มาครับทีมงานครับขอเชิญเลยเพราะว่าจานแรกของเชฟไมค์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยประจำโต๊ะของ chef's table ได้เลยนะครับ โอ้เชฟโบคุณ เครียดสวยอ่ะ นี่ ซอสบัตเตอร์สกอตนะฮะเดี๋ยววีขออนุญาตอธิบายนะครับเมนูสักเล็กน้อยนะครับผมเพิ่มเติมกันสักหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเอา2เมนูนี้กลับไปทำทานเองที่บ้านพร้อมกับ Farmhouse Royal จะต้องทำยังไงบ้างนะครับทางด้านเชฟไมค์กับเมนูอาหารคาวรอยัลกระทงทองเชฟไมค์เลือกใช้ Farmhouse Royal ธัญพืชผสมข้าวงอกสีน้ำเงินและ Farmhouse Royal โฮลวีตสีเขียวขนมปังโฮลวีตเนื้อนุ่มสไลด์หนา ทุกคนบอกว่าตอนนี้พี่วีสนุกอยู่คนเดียวแล้วค่ะ แต่พี่วีชอบมาทางด้านของฝั่งเชฟอาโปเชฟอาโปเลือกทำเมนู Bake for You โดยใช้ Farmhouse Royal Bread สีทองที่มีกลิ่นหอมเนยสุดๆและ Farmhouse Royal 12 Grain ขนมปังธัญพืช 12 ชนิดและในวันนี้เชฟมายเชฟอาโปของเราจะทำสำเร็จเอาใจเอาชนะหัวใจของ10ผู้โชคดีของเราได้หรือไม่ปรบมือ รู้สึกเหมือนได้ดูทีวีแชมเปี้ยนนะ กดดันบ้างไหมฮะ
กดดันเพราะพี่
อ๋อ ขอโทษอาโปด้วยฮะทุกคน
เราเล่นครับ
รอเล่นนะ
แต่ผมว่าพี่ดูหนังเยอะจริง
แหมถ้าอาโปรู้ว่าพี่ว่างขนาดไหนอาโปจะเข้าใจ ดูทีวีเยอะ อย่าลืมไปดูแมนสวงด้วยวันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่ 24 ครับผม
24 เดือนอะไรฮะ
เดือนสิงหาคม
ว้าวสุดยอดเลยนะฮะแมนสวงนะฮะ โอเค เห็นว่าเป็นแบบสืบสวนสอบสวนใช่ไหมฮะ
อุ้ยเรายังบอกขนาดนั้นไม่ได้เดี๋ยวเราโดนตี
อยากรู้อะไรบ้างเรื่องแมนสวงตะโกนมาสิ เอาดูคนดูเขาสิผมถามว่าอยากรู้อะไรเรื่องแมนสวงมากตะโกนมาใครตายตอนจบใครตาย เธอ spoil alert นะฮะอ่ะตอนนี้เชฟไมค์ของเราทำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย3จานครับเชฟอโปก็ใกล้จะเสร็จสำหรับจานที่3แล้วเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าไล่เลี่ยงกันมาเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ โอ้โหมีการพี่จับภาพหน่อยเชฟอโปมีการปาดเฮ้ย skill การทำอาหารคุณ เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห เฮ้ยตาบ้า คุณมันเป็นเชฟตัวจริงนี่ใช่ป่ะ
ผมก็จำเข้ามาอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยแต่มันทำให้ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ chef's table นะ
ผมเน้นหน้าตาไม่เน้นรสชาติ
แต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวผู้โชคดีเราจะได้ขึ้นมาทานตอนนี้เรียบร้อยไหม ยังนะฮะยังเดี๋ยวเชฟอโปใช้เวลาอีกสักครู่ครับตอนนี้เชฟไมค์ขึ้นจานที่4แล้วนะครับโอ้ no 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 like this
ผมกลัวมันจะไหลเข้าเสื้อ
โอเค ผมนึกว่าผมจะได้มีซอเบย์ซะหน่อยแล้วโอ้โห โอ้โหน่าทานมาก เดี๋ยวผมจะรับหน้าที่ทานไอซิ่งที่อยู่ตรงนี้เองนะครับคุณอาโป ไม่ได้นะไม่ได้ล้อเล่นนะครับ เป็นไงบ้างครับเชฟไมค์
เต้นมากครับตอนนี้
ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเขาจะได้ทานชิมเมนูคุณแล้วนะ โอ้โหแล้วคุณจัดจานได้น่ารักเหมือนกันนะ
ครับดูเป็นรูปอะไรครับเนี่ย
ดูเป็นรูปหัวใจติดปีกครับผม แล้วพอเห็นเมนู Bake for You ของเชฟอาโปแล้วคุณมีความกังวลนะว่าเราจะต้องแบบเอ้ยอร่อยแข่งขันกับเขาสู้ได้ไหมคิดว่า ลองประเมินดู
ของผมเน้นกินเป็นคำๆผมมีคำเดียวของเขามีหลายคำใช่ไหม
กินเป็นคำ เขาถามว่าคำว่าอะไรคะกินเป็นคำคำว่าอะไร
คำว่าเราครับ
โคโคโคเค คำว่าเราเนาะโอเค ของคุณกินเป็นคำๆไหมครับ
คำว่ารักครับ
และ โคโคโคเค นะครับใกล้แล้วใกล้เสร็จสิ้นแล้วตอนนี้ของมาอีก2จานทำพร้อมกันไปเลย นะฮะ และของอาโปก็จานที่3 4 5ทำพร้อมๆกันซึ่งใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกันครับตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนที่ได้เห็นภาพไหม เอาเลยครับแล้วตอนนี้อาโปก็ท็อปปิ้งนะฮะด้วยซอสเรียกว่าเลอะไม่เผื่อกิจกรรม2กิจกรรม3เลยนะอาโปนะ โอ้โหมันก็อัพแจกเนาะ นะฮะอ่ะมาเร่งมือกันหน่อยเร่งมือกันหน่อยสองเชฟ เป็นไงฮะ ตอนนี้ไมค์ก็เติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อยเลยนะฮะขึ้นจานที่7แล้วมั้งเนี่ยอโปใกล้แล้วนะฮะตอนนี้โรยเรียบร้อย น่ารับทานเป็นไงฮะ
จะว่าไปก็ดูดีนะ
นี่ มาทีมงานครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมทั้ง6จานขอเชิญเอาขึ้นโต๊ะได้เลยอโปขอเติมอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะฮะ มันเป็นยังไงมันอยากให้แบบซอสบัตเตอร์สกอตของฟาร์มเฮาส์มันแบบ
แทรกซึมเข้าไปทุกอณูของไรฟัน
นี่ เสร็จยังไงเสร็จยังนี่ก็รอไปดิเรื่องผลไม้ยังไม่มีผลไม้เขาเลย โปลงผลไม้ก่อนเร็วโปอย่าลงแต่ซอสตอนนี้คือจะบอกว่าขนมปังนั้นแทบหาไม่เจอนะโปจัดซอสแน่นๆเลยนะฮะลงผลไม้ให้ก่อนนะ โอเค มา เอาเลยครับ ใกล้ละใกล้ละ ของมาคุณทำจานที่เท่าไหร่อยู่
จานสุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายแล้วนะโอเค ยากไหมเมนูนี้
ยากมากครับยาก
จริงเหรอยากที่
ไม่ต้องรีบ มึงจะโยนมาตลอดไม่ได้ คิดไม่ทันครับ
เหรอ เราก็ไม่ได้คิดให้เนาะเราขอโทษ ยากไหมครับเมนูนี้โป
ยากนะฮะ
ยากที่จะอะไรฮะ
ยากที่จะคิดออกว่าทำอะไรอยู่
ไม่เอาแค่นี้ก็พอจริงๆแล้ว เป็นไงเสร็จแล้วนะโอเคอโปเสร็จไหมฮะอโปเสร็จไหม เสร็จนะ และเวลาจะหมดภายใน5 4 3 2 1หมดเวลา โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเราจะนำเมนูทั้งหมดนั้นนะฮะไปขึ้นโต๊ะกันครับผมตอนนี้เดี๋ยวขอเชิญเชฟมายและเชฟอาโปนะครับผมบริเวณด้านนี้กับเรานะ เดินมาอาโปมันสุดยอดแล้ว เธอใครก็ได้ช่วยฉันด้วยเช็คผลงานโปเป็นไงผลงานเป็นไง ให้คะแนนตัวเองกับ6จานที่ออกมาแล้วอาโปให้ตัวเองเท่าไหร่จากเต็ม10
ผมให้สักหนึ่งแล้วกัน
โอ้ ต้องถ่อมตัวหน่อยแป๊บนึงนะจาก10ถ่อมเหลือ1เลย5คาบเส้นก็ยังดี
ให้กับแฟนๆเขาให้คะแนนไง
เดี๋ยวรอ ทีนี้เชฟไมค์ครับให้คะแนนฝีมือตัวเองเท่าไหร่รอยย่อกระทงทอง
ใครพูดอะไรนะ
สายปาน สายปานไม่ได้เหรอ ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ผมว่าหน้าตาผมไม่สัก 3 4ให้4แล้วกัน 4เต็ม
ให้ 4นะโอเค
10 แต่ว่ารสชาติผมว่าได้เต็ม10แน่นอน
เอาล่ะเดี๋ยวมันลุ้นเดี๋ยวมันลุ้น
เพราะว่าเขาใช้ขนมปังที่มาจากฟาร์มเฮาส์ใช่ไหม
ถูกต้องครับ Royal Farm ผมต้องใช้ Farm House เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
พรีเซนเตอร์หล่อ
ใคร
มีคน อาโปใช่ไหม
เห็นด้วยใครเห็นด้วยว่าพรีเซนเตอร์ฟาร์มเฮาส์รอยัลหล่อมากๆส่งเสียงมาเลย
เอาบ้างเวลานี้แหละเวลานี้แหละจะเป็นการชมตัวเองแบบมีคนแชร์ต่อเร็วเร็ว
พรีเซนเตอร์ฟาร์มเฮาส์ที่ว่าหล่อนี่คืออาโปใช่ไหม เอ้ยแต่เขาบอกว่าอีกคนก็หล่อนะที่ชื่อไมล์อะไรเนี่ย
โอเคนะคุณพอใจยังวันนี้นอนหลับฝันดีแล้วนะคู่
ฝันดีแล้วครับ
ฝันดีแล้วอ่ะทีนี้ครับจะมีอีก10
ครับ
คนได้ฝันดีเหมือนกันถ้าพวกเขาพร้อมแล้วเชิญ เวลาไปทาน chef's table มันต้องมีการอธิบายที่มาที่ไปของเมนูนิดนึงนะครับ ถ้าเชฟมายพร้อมแล้วเชิญ represent ได้เลยครับ
ครับผมเมนูนี้ง่ายๆเลยครับมันส่งต่อความรู้สึกดีๆก็เลยใช้รูปหัวใจ หัวใจเนี่ยมันจะเป็นแบบพื้นฐานของทุกอย่างเห็นไหมผมจะเอารูปหัวใจไว้ข้างล่าง
ใช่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 
แล้วถัดมาผมลองด้วยกระทงทองตามคอนเซ็ปต์ของ
เมนูเรา
เสื้อผ้าของลูกค้าในวันนี้ครับ
อ๋อครับผมกระทงทอง
โอเคส่วนใหญ่จะใส่ชุดไทยมาแล้วก็หนึ่งท่าน from เวียดนาม from เวียดนาม แล้วก็เมนูนี้จะใส่
สามารถ
ฟาร์มเฮาส์
โอเคโอเคต่อ
โอเคฟาร์มเฮาส์ข้าวงอก
ครับผม
ใครชอบกินฟาร์มเฮาส์ข้าวงอกบ้างครับ โอเคก็จะใส่ลงไปแล้วก็ ตกแต่งไปด้วยสลัดที่มีปูอัดผสม
โอเค
ประมาณนี้
ปรบมือให้กับการ represent ของเชฟมายด้วยครับและ ถ้าเกิดว่า10ผู้โชคดีของเราพร้อมแล้ว please enjoy ครับผม
You have to crush it. You have to crush it. Crush it. That's the way you eat. Ready? On 3, 2.